สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยที่เราจะพาไปสำรวจเอกสารที่น่าสนใจกันนะคะ วันนี้เรามีแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม พศ 2566 2570 ค่ะ เป็นเอกสารจากสผหรือสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนแบบนี้เนี่ยมักจะดูซับซ้อนนะคะ เต็มไปด้วยเป้าหมายตัวชี้วัด แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราทุกคนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยนะ ที่จะบอกว่าอีก 5 ปีข้างหน้า ประเทศไทยเราจะจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง ตั้งแต่เรื่องป่าไม้ ทะเล อากาศ ไปจนถึงขยะในเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยไม่ใช่แค่การมาสรุปว่ามีอะไรในแผนบ้างนะคะ แต่เราจะพยายามเหมือนกับขุดให้ลึกถึงแก่นเลยว่า อะไรคือหัวใจสำคัญ อะไรคือความท้าทายจริง ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ แล้วมันเชื่อมโยงกับภาพใหญ่อย่างยุทธศาสตร์ชาติ หรือเป้าหมายระดับโลกอย่าง SDGs ยังไงบ้าง มาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ แผนฉบับนี้มันอยู่ในตำแหน่งไหนคะ ถ้ามองภาพรวมการวางแผนของประเทศ
ครับ ถ้ามองภาพรวมเนี่ยแผนนี้เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญในระดับปฏิบัติการเลยนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าแผนระดับที่ 3 คือหน้าที่หลักของมันก็คือ การแปลงนโยบายใหญ่ ๆ นะครับ อย่างเช่น ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี หรือแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ให้กลายเป็นสิ่งที่จะลงมือทำจริง ๆ ในช่วงปี 2566 ถึง 2570 นี่แหละครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ได้เพิ่งเริ่มคิดกันนะ แต่มันเป็นการต่อยอดมาจากแผนด้านสิ่งแวดล้อมก่อนหน้านี้อีก 5 ฉบับเลย ทำกันมาตั้งแต่ปี 2542 โน่นเลยครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่ามันมีหลักคิดมีแนวทางที่สืบทอดกันมา หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย
มีทั้งสองอย่างเลยครับ คือมันต้องสอดคล้องกับกรอบใหญ่ อย่างยุทธศาสตร์ชาติ อันนี้แน่นอน โดยเฉพาะด้านที่เน้นการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังคงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อยู่ครับ รวมถึงการเชื่อมโยงกับเป้าหมายสากลอย่าง SDGs ในมิติสิ่งแวดล้อมหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ ทะเล ป่าไม้ การบริโภค หรือเรื่องสภาพภูมิอากาศ ที่กระทรวงทรัพยากรดูแลโดยตรง และแน่นอนครับ แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจ BCG ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็ถูกผนวกเข้ามาในแผนนี้ด้วย
แล้วมีหลักการเฉพาะที่ใช้ในการออกแบบแผนนี้ไหมคะ อย่างเช่น เห็นมีพูดถึงหลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายอะไรแบบนี้ด้วย
มีครับ มีหลักการสำคัญหลายข้อเลย ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางนะครับ อย่างเช่น การมองภาพรวมทั้งระบบนิเวศ คือไม่มองแยกส่วนกัน แล้วก็มีหลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย หรือ PPP นะครับ ที่พยายามจะบอกว่าใครทำคนนั้นต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการแก้ไข อันนี้ฟังดูดีมากแต่ในทางปฏิบัติก็ท้าทายเหมือนกันครับว่า จะบังคับใช้ยังไงให้ได้ผลจริง ๆ หรือหลักการป้องกันไว้ก่อน คือพยายามเลี่ยงปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็มีเรื่องธรรมาภิบาลการมีส่วนร่วม ซึ่งในคำนำของแผนเขาก็เน้นย้ำนะครับว่าพยายามรับฟังความเห็นจากหลาย ๆ ฝ่าย แล้วก็ให้ความสำคัญกับสิทธิชุมชนในการจัดการทรัพยากรด้วย
ค่ะ ฟังดูมีหลักการที่ดีเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปดูว่าแผนใหม่จะทำอะไรบ้าง มีบทเรียนอะไรที่น่าสนใจจากความพยายามในอดีตที่แผนนี้ต้องเหมือนต้องแบกรับหรือพยายามแก้ไขบ้างไหมคะ เพราะแผนก่อนๆก็น่าจะมีเป้าหมายที่ดีเหมือนกัน
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าในส่วนที่ 2 ของแผนเนี่ยเขามีการประเมินผลแผนฉบับก่อน คือปี 60 ถึง 65 แล้วก็ภาพรวมเรื่อง SDGs ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย แต่ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญสำคัญที่มันสะท้อนออกมานะครับ ผมคิดว่ามีประเด็นที่มันซ้ำๆกันอยู่ เป็นเหมือนกับดักเดิมๆอยู่สัก 3-4 เรื่องหลักๆ เลยครับ
กับดักเดิมๆเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างแรกเลยคือ ปัญหาเรื่องข้อมูลครับ ทั้งเรื่องความครบถ้วน ความทันสมัย การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ ซึ่งมันสำคัญมากๆ ต่อการตัดสินใจ และก็การวัดผลด้วย อย่างที่สองคือ การบังคับใช้กฎหมายแล้วก็มาตรการต่างๆ ที่มีอยู่ คืออาจจะยังไม่เข้มแข็งพอ หรือว่ามีช่องว่างให้หลุดรอดไปได้ อย่างที่ 3 อันนี้เราพูดกันบ่อยมาก คือการบูรณาการทำงานข้ามหน่วยงานครับ พูดกันเยอะ แต่การทำให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันยังเป็นเรื่องท้าทายเสมอ เพราะว่าแต่ละหน่วยงานก็มีภารกิจมีงบประมาณของตัวเอง และสุดท้ายคือ ศักยภาพของท้องถิ่นครับ ในการที่จะนำนโยบายไปปฏิบัติจริง รวมถึงข้อจำกัดทางด้านงบประมาณแล้วก็บุคลากรด้วย ปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เป้าหมายหลาย ๆ อย่างในแผนที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ป่า การจัดการขยะ พลังงานหมุนเวียน มันไปไม่ถึงฝันเท่าที่ควร แม้ว่าจะมีบางเรื่องที่ทำได้ดีขึ้นนะครับ เช่นการจัดการน้ำในบางพื้นที่ หรือการอนุรักษ์ในบางแห่ง
อืม เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่ามีปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมๆ ที่แผนใหม่นี้ก็ต้องพยายามก้าวข้ามไปให้ได้นะคะ งั้นเมื่อเรารู้ทั้งบริบทแล้วก็บทเรียนแล้ว 5 ยุทธศาสตร์หลักของแผนฉบับใหม่นี้เขาวางไว้ยังไงบ้างคะ มีอะไรที่ดูโดดเด่น หรือพยายามจะแก้เกมจากบทเรียนที่เราคุยกันเมื่อกี้บ้างไหมคะ
ครับ5ยุทธศาสตร์นี้ก็พยายามจะตอบโจทย์ทั้งเรื่องเก่าแล้วก็เรื่องใหม่ๆนะครับเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ว่าการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามยุทธศาสตร์ชาตินั่นแหละครับ มาลองดูกันทีละด้านนะครับ ยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยจะเน้นเรื่องทรัพยากรบนบก แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพครับ ก็คือทั้งเรื่องดิน ป่าไม้ สิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงแร่ด้วย เป้าหมายที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยคือ การตั้งเป้าพื้นที่ป่าธรรมชาตินะครับ ไว้ที่ 33%แล้วก็ป่าเศรษฐกิจอีก 12%ของพื้นที่ประเทศ ซึ่งอันนี้ท้าทายมากๆเลย ถ้าเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือการพัฒนาดัชนีบัญชีแดงของไทยครับ Thailand Red List Index เพื่อติดตามสถานะของสิ่งมีชีวิตที่ถูกคุกคามอย่างเป็นระบบมากขึ้น อันนี้ผมว่าอาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องข้อมูลที่เคยเป็นจุดอ่อนได้บ้างนะครับ
การมีดัชนีนี้ขึ้นมา มันก็จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมคะว่า เราต้องปกป้องอะไรเป็นพิเศษ ต้องให้ความสำคัญกับชนิดไหนก่อน แล้วมีเรื่องอื่น ๆ ในยุทธศาสตร์แรกนี้ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีเรื่องการใช้ที่ดินให้เหมาะสมครับ อย่างการใช้แผนที่เกษตร หรือ AgriMap มาช่วยในการโซนนิ่ง หรือการส่งเสริมเหมืองแร่สีเขียว Green Mining ที่พยายามจะลดผลกระทบจากการทำเหมืองลง แต่คำถามสำคัญก็คือ มาตรฐานนี้มันจะเข้มแข็งพอไหม แล้วก็มีการตรวจสอบติดตามที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นแค่ Green Washing หรือแค่การฟอกเขียวเท่านั้นเองครับ
นั่นสิคะ ประเด็นเรื่องการบังคับใช้การตรวจสอบนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ จากบนบกแล้วไปดูทะเลกันบ้าง ยุทธศาสตร์ที่ 2 ว่าด้วยเรื่องทะเลและชายฝั่ง มีอะไรเด่น ๆ บ้างคะ
กับยุทธศาสตร์ที่ 2 ก็คือเรื่องการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งครับ ที่ต้องพยายามให้สมดุลกับการใช้ประโยชน์ด้วย ประเด็นสำคัญก็คือ การเพิ่มพื้นที่คุ้มครองทางทะเลให้มากขึ้น การรักษาแนวปะการังให้อยู่ในสภาพที่ดี คือตั้งเป้าไว้ไม่ต่ำกว่า 30%ต้องสมบูรณ์นะครับ แล้วก็การเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งอันนี้เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำแล้วก็ช่วยป้องกันชายฝั่งที่สำคัญมากๆ ที่น่าจับตาก็คือเป้าหมายการจัดการขยะทะเลที่เก็บขึ้นมาให้ได้ปีละ 250 ตัน ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆของปัญหานะครับ แต่ก็สะท้อนความพยายามในการแก้ปัญหาขยะพลาสติกในทะเล ซึ่งเป็นวาระระดับโลกไปแล้ว
ปัญหาขยะทะเลนี่ส่วนใหญ่มันก็มาจากบนบกใช่ไหมคะ แสดงว่าจริง ๆ ก็ต้องแก้ที่ต้นทางควบคู่กันไปด้วย ต่อไปยุทธศาสตร์ที่ 3 เรื่องโลกร้อน อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ ยุทธศาสตร์ที่ 3 คือการบริหารจัดการเพื่อสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศ หัวใจหลักเลยก็คือ การลดก๊าซเรือนกระจก ตามเป้าหมายที่เราเคยประกาศไว้กับนานาชาติ หรือ NDC นะครับ ซึ่งเดิมเราตั้งเป้าลด 21%ภายในปี 2573 แต่ตอนนี้ก็มีเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมอีก คือเรื่อง Carbon Neutrality และก็ Net Zero Emission ด้วย นอกจากนี้ก็ยังเน้นการส่งเสริมพลังงานทดแทน แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องการปรับตัวครับ การปรับตัวต่อผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้ว รวมถึงการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติต่างๆ เช่นน้ำท่วม ภัยแล้ง
ใช่ค่ะ การปรับตัวนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ การแค่ลดก๊าซอย่างเดียวอาจจะไม่ทันแล้ว แล้วมีตัวชี้วัดอะไรที่น่าสนใจในยุทธศาสตร์นี้ไหมคะ
มีการตั้งเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิต แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครับ ซึ่งก็สะท้อนความพยายามในการปกป้องชีวิตผู้คน แล้วก็มีการผลักดันให้แผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยต้องมีเรื่องการจัดการภัยพิบัติบรรจุเข้าไปด้วย อันนี้ผมว่าอาจจะช่วยเสริมเรื่องศักยภาพท้องถิ่นที่เคยเป็นจุดอ่อนได้นะครับ ถ้าทำได้สำเร็จจริง
ค่ะ จากเรื่องใหญ่ระดับโลกมาดูเรื่องใกล้ตัวคนเมืองกันบ้าง ในยุทธศาสตร์ที่ 4 เรื่องมลพิษ เรื่องสภาพแวดล้อมในเมืองค่ะ
ครับ ยุทธศาสตร์ที่ 4 คือการจัดการสภาพแวดล้อมเมืองและมลพิษ อันนี้ครอบคลุมหลายเรื่องมากมามากเลยครับ ตั้งแต่คุณภาพน้ำผิวดิน น้ำทะเล ซึ่งตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงนะ คือ 85%กับ 89%ต้องอยู่ในเกณฑ์ดี การจัดการมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะ PM 2.5 แล้วก็เรื่องเสียง ไปจนถึงการจัดการขยะ ทั้งขยะชุมชน ตั้งเป้าจัดการให้ถูกต้อง 80%ขยะอันตรายแล้วก็ขยะติดเชื้อที่ตั้งเป้าไว้ 100%เลย ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการตั้งเป้าพื้นที่สีเขียว ในภาพรวมของประเทศให้ไม่น้อยกว่า 10 ตารางเมตรต่อคน ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับเมืองส่วนใหญ่ในประเทศไทยเลยครับ
เป้าจัดการขยะชุมชน 80%นี่ก็ดูทะเยอทะยานมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับบทเรียนในอดีตที่ว่าการจัดการขยะยังเป็นปัญหาใหญ่ มันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายส่วนมากๆเลยทั้งการคัดแยก การเก็บขน ระบบกำจัด
ใช่เลยครับ จุดนี้มันเชื่อมโยงกับดักเดิมๆที่เราคุยกัน ทั้งเรื่องการบูรณาการแล้วก็ศักยภาพท้องถิ่นโดยตรงเลยครับ และยุทธศาสตร์นี้ก็ยังพูดถึงการดูแลแหล่งธรรมชาติ และศิลปกรรมในเมืองด้วยนะครับ
มาถึงยุทธศาสตร์สุดท้ายแล้วค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ดูเหมือนจะเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็กลไกการทำงานไปเลยนะคะ
เชิงนั้นเลยครับ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ก็คือการยกระดับกระบวนทัศน์ และประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้จะเน้นไปที่เครื่องมือแล้วก็แนวทางใหม่ๆ มากขึ้นครับ เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรหรือ resource efficiency คือพยายามใช้ทรัพยากรให้น้อยลง แต่ได้ผลเท่าเดิมหรือมากขึ้น การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การส่งเสริมเกษตรแล้วก็การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน การใช้กลไกจัดซื้อจัดจ้างสีเขียว หรือ Green Procurement ในภาครัฐ เพื่อสร้างตลาดให้กับสินค้าบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
การจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ ถ้าภาครัฐนำร่องได้จริงจังก็น่าจะช่วยขับเคลื่อนตลาดได้เยอะเลย
มีศักยภาพมากครับ แต่ก็ต้องดูว่าจะทำได้จริงจังแค่ไหนในทางปฏิบัติเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังเน้นเรื่องการสร้างการรับรู้และก็ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ และที่สำคัญอีกเรื่องคือ การนำการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ หรือ SEA Strategic Environmental Assessment มาใช้ ซึ่งอันนี้จะต่างจาก EIA ที่เราคุ้นเคยกัน ที่ประเมินเป็นรายโครงการ SEA เนี่ยจะมองภาพใหญ่ตั้งแต่ระดับนโยบาย หรือแผนเลยว่าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยแก้ปัญหาการตัดสินใจที่ไม่รอบด้านได้ครับ ถ้าใช้กันอย่างจริงจังนะ
ทั้ง 5 ยุทธศาสตร์นี้ดูครอบคลุมมาก ๆ ค่ะ แต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงานมาก ๆ อย่างที่เราคุยกันเรื่องบทเรียนในอดีตไป ในแผนนี้มีกลไกอะไรที่จะช่วยให้การบูรณาการมันเกิดขึ้นได้จริงบ้างไหมคะ
ครับ ในตัวแผนเองเนี่ยเขามีการระบุหน่วยงานรับผิดชอบหลัก แล้วก็หน่วยงานสนับสนุนในแต่ละกลยุทธ์ แล้วก็ตัวชี้วัดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณแหละว่านี้เป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะ ไม่ใช่แค่ของสผหรือกระทรวงทรัพยากรเท่านั้น แต่ความท้าทายในทางปฏิบัติก็คือทำยังไงล่ะ ให้หน่วยงานต่างๆ จัดลำดับความสำคัญ แล้วก็จัดสรรทรัพยากรมาลงที่เป้าหมายร่วมเหล่านี้ จริง ๆ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ
ทีนี้แผนนี้ไม่ได้มองแค่ 5 ปีข้างหน้านะคะ แต่เหมือนจะมีการมองไปไกลกว่านั้นด้วย มีการวิเคราะห์แนวโน้มอนาคตแบบ PESTEL ด้วยใช่ไหมคะ มีประเด็นไหนที่โดดเด่นขึ้นมาจากการวิเคราะห์นี้บ้างคะ
ใช่ครับ การวิเคราะห์ PESTEL นี้ก็เหมือนกับการสแกนปัจจัยภายนอกนะครับ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมกฎหมายที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการจัดการสิ่งแวดล้อมในอนาคต ที่น่าสนใจคือจากการวิเคราะห์แล้วก็ระดมสมองของผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่าน เขาพบว่ามี 2 ปัจจัยที่สำคัญมาก แต่ก็ไม่แน่นอนสูงมากว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน ปัจจัยแรกคือ ค่านิยมด้านสิ่งแวดล้อมครับ ของคนในสังคมไทยเรานี่แหละ ว่าจะตระหนัก แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องแค่ไหน หรือว่าจะเป็นแค่กระแสชั่วครั้งชั่วคราว ปัจจัยที่ 2 คือ เทคโนโลยีพลิกผัน disruptive technology ที่อาจจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างก้าวกระโดดเลย หรือในทางกลับกันก็อาจจะสร้างปัญหาใหม่ๆ ขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่านิยมกับเทคโนโลยีสองตัวแปรที่ไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ แล้วภาพอนาคตที่แผนนี้อยากเห็น หรือว่าฉากทัศน์ที่ดีที่สุดมันเป็นยังไงคะ
ครับ ภาพอนาคตที่พึงประสงค์ที่สุดหรือ best case scenario ที่เขาวางไว้ก็คือ สังคมไทยเรามีค่านิยมสีเขียวที่เข้มแข็งแล้วก็ฝังรากลึกนะครับ คนส่วนใหญ่ตระหนักแล้วก็พร้อมมีส่วนร่วม ขณะเดียวกันเราก็สามารถควบคุม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างชาญฉลาด แล้วก็มีประสิทธิภาพ โดยทั้งหมดนี้ต้องเกิดจากความร่วมมือที่แข็งขันของทุกภาคส่วนเลยครับ ทั้งรัฐเอกชนประชาสังคม แต่ถ้าเรายังเหมือนเดิม คือค่านิยมยังไม่เปลี่ยนจริงจัง เทคโนโลยีถูกใช้ไปแบบไร้ทิศทาง ความร่วมมือยังติดติดขัดขัดๆอนาคตก็อาจจะไม่ได้สดใสนะครับ
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าต่อให้มีแผนที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าค่านิยมของคนในสังคมยังไม่ไปในทางเดียวกัน หรือว่าเราควบคุมเทคโนโลยีไม่ได้เนี่ย การจะบรรลุเป้าหมายใน 5 ยุทธศาสตร์ที่วางไว้ก็คงจะยากมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่น เป้าหมายลดขยะ หรือเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจก
ถูกต้องไหมครับ มันตอกย้ำเลยว่าลำพังแค่ภาครัฐออกแผน ออกกฎระเบียบต่างๆ เนี่ย มันไม่พอ
การสร้างค่านิยม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับบุคคล แล้วก็สังคมโดยรวม และการกำกับดูแลทิศทางของเทคโนโลยีให้มันเหมาะสมเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็อาจจะซับซ้อนกว่าการวางแผนด้วยซ้ำไปครับ
เอาล่ะค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมฉบับล่าสุดกันมาพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ที่มาที่ไปบทเรียนสำคัญจากอดีตที่เป็นเหมือนโจทย์เก่าที่ต้องแก้ ไปจนถึง 5 ยุทธศาสตร์หลักที่พยายามจะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็การมองไปข้างหน้าถึงปัจจัยที่ไม่แน่นอน อย่างเรื่องค่านิยมแล้วก็เทคโนโลยี
ครับ โดยรวมแล้วเนี่ยแผนนี้พยายามจะหาจุดสมดุลนะครับ ทั้งระหว่างการอนุรักษ์กับการใช้ประโยชน์ การเติบโตทางเศรษฐกิจกับสุขภาพของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป้าหมายระดับชาติกับการปฏิบัติในระดับพื้นที่ แต่ความสำเร็จก็อย่างที่เราคุยกันไปครับ มันขึ้นอยู่กับการบูรณาการความร่วมมืออย่างจริงจัง แล้วก็การที่สังคมโดยรวมเห็นความสำคัญ แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยฮะ
ค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนผู้ฟังเก็บไปคิดต่อกันนะคะ จากการวิเคราะห์อนาคตที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ ปัจจัยเรื่องค่านิยมด้านสิ่งแวดล้อม ถูกมองเป็นตัวแปรสำคัญที่คาดเดาได้ยากมาก คำถามชวนคิดก็คือ นอกจากแผนและการขับเคลื่อนของภาครัฐแล้ว มีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่จะทำให้ค่านิยมของคนไทยแต่ละคน และของชุมชนต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญในอีก 5 ปีข้างหน้า แล้วปัจจัยนั้นจะมาช่วยเร่ง หรืออาจจะมาขัดขวางการบรรลุเป้าหมายสิ่งแวดล้อมในแผนนี้ ในแบบที่ตัวแผนเองอาจจะยังมองไม่เห็นหรือคาดไม่ถึงก็ได้ ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ